ก่อน โอ้โหไปไหนมาเนี่ย
หญ้าเยอะเปล่าหญ้า เอาหญ้ามาครับ
ฮะ
เอาหญ้ามาหญ้าเยอะไหมข้างใน
เยอะที่เขาไปตัดเลยนะไปตัดหน่อยไป
เดี๋ยววันหลังก่อน
จอดรถจอดรถแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนั่นหรอก
ยัง ยังยังไม่เข้าเลยมันเอา
จอดรถจอดเลยเลยเลยตัดแป๊บเดียว
นึ่งข้าวก่อนแล้วคุยออกคอกเลย
ฮะ
นึ่งข้าวคุยออกคอกเลยนึ่งข้าวแล้วคุยออกคอกก่อน
วันนี้นะ
เออวันนี้ช่วงอะไรพรุ่งพรุ่งก็ได้ไปร้อนยาก่อน
ไม่ ไม่ต้องดิมาตัดวันนี้เลยมาตัดวันนี้เลยต้องการเออเดี๋ยวให้เสียเหี่ยวเขาเสีย
หญ้าหญ้าเยอะ ครับผมผมว่า
พี่คำดีเขามาช่วยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวว่าไม่นานเลย
มิตรสหายกันไปตัดหญ้ามาจากไหนไม่รู้เนี่ย เอาไปให้วัววันนี้ ให้วัวให้ควายสอง เขามีหลายตัว เมื่อก่อนมีสี่ห้าตัว ชาวบ้านเลี้ยงวัว ธรรมดา <laughs> มีรถมีรถขับผ่านไปนะ ไอ้รถน่ะมันมันวิ่งเร็วใช่ไหม แล้ววัวมันจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะควายชาวบ้านน่ะ เสร็จแล้วเนี่ยรถไปชน ปรากฏว่า <laughs> ชาวบ้านต้องเสียเงินให้ให้เจ้าของรถ <laughs> ปีกายขายควายไปสองตัว ผมนี่แบบ โอ้โหแบบไม่รู้จะ เออไม่รู้กฎหมายมันถูกหรือมันผิดก็ไม่รู้น่ะแต่ผมว่ามันผิดอ่ะ <laughs> แต่ แต่เขาบอกว่ากฎหมายมันถูกอ่ะเออ คือโดยปกติอ่ะชาวบ้านเนี่ยคนขับรถเนี่ยมันต้องระมัดระวังถูกไหมฮะ มันไม่ใช่ทางหลวงมอเตอร์เวย์นะมันเป็นทางชนบท เออ มันต้องมีหมูหมาแมวไก่ หาเหวอะไรสัตว์คนเนี่ย ก็คือต้อง มันต้องระวังอ่ะต้องระมัดระวังอ่ะ คือมึงจะวิ่งเร็วจนแบบ ไอ้ควายมาตัดหน้าเบรกไม่ทันเนี่ย เสร็จแล้วชาวชาวนากลายเป็นคนผิด <laughs> ต้องเสียเงินให้ควาย กูละงงชิบหายเลย ประเทศ ผมไม่เข้าใจตรงเนี้ย เนี่ยไอ้คนที่มันตัดหญ้าไปเมื่อกี้นะมัน ปีก่อนด้วยมันขายขายไปสามตัววัวเจ็บขานะมันมันทำอะไรไม่ได้เลยสุดท้ายก็เลยต้องฆ่าฆ่าทิ้ง ฆ่ากินนั่นแหละแต่เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ ขายวัวขายควายอีกสองตัวเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้เจ้าของรถให้ให้ซ่อมรถให้ <laughs> คือ ผมไม่เข้าใจว่าโลกมันมันมันเป็นแบบนี้ <laughs> พี่น้องทั้งหลายมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ เออ เนี่ยผมงงกับ ตรรกะนี้มากเลยกฎหมาย <laughs> หากินก็ลำบากอยู่แล้วเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกว่าจะได้โตมาแต่ละตัวมัน มันก็โอ้โห ถือว่าลำบากลำบน คนมีเงินมันก็ มีงานทำนะซื้อรถ <laughs> ได้แต่พอขับไปชนชนควายดันควายเป็นคนผิด <laughs> ต้องเสียเงินให้เจ้าของรถ แหมชีวิตนี่มันบัดซบจริงๆเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เช้านี้ผมก็ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยผมก็มาดูพี่แฉ่งคนกับควาย เพราะผมผมเห็นแกเลี้ยงควายมานานแล้วไง ผมเรียกแกว่าพี่แฉ่งคนกับควายเนี่ยเห็นไหมแกยืนอยู่ตรงนั้นนะ ทุกๆเช้าแกจะพาควายของแกเนี่ยออกมากินหญ้า แกจะจูงมาเนี่ยมันมีสองตัว ปีกายรู้สึกว่าจะมีสามสี่ตัวมั้ง มันออกลูกมา แล้วผมก็ชอบดูแก แกเป็นคนน่าจะรักสัตว์มากรักควายของแกมาก แล้วแกก็จะให้มันกินหญ้าเล็มหญ้าอยู่อย่างนั้นนะ แล้วพอสายๆหน่อยแกก็จะพากลับบ้าน เป็นอยู่อย่างเงี้ย ประจำแทบจะทุกวันนะฮะ ถ้าฝนตกกับฝนไม่ตก ถ้าแกไม่พาออกมาแกก็จะไปหาหญ้ามาให้มันกิน เออ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาถ้าจะขายผมก็ว่าตัวหนึ่งมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก สามสี่หมื่น ห้าหมื่นอ่ะ มันก็ กว่าจะได้เงินห้าหมื่นมาเราต้องดูแลมัน <laughs> โอ้โห ยังกับเลี้ยง เพราะตอนนี้มัน ไม่ได้ไถนาแล้ว ควายมันเป็นสัตว์ที่เลี้ยงไว้ <laughs> ดูเล่นแล้ว <laughs> เมื่อก่อนมันไถนา เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงไว้น่าจะเอาลูกมันแล้วก็ขายอะไรเงี้ย ถ้าเมื่อก่อนใช้ทำงานได้ สมัยนี้ไม่มีแล้ว ใช้รถไถหมดแล้ว ก็เลย นั่นแหละผมชอบดูแกวันนี้ผมขี้เกียจเดินไปหาแก ผมเห็นพี่สมคิดสิงห์สงที่เขาแต่งเพลงคนกับควายให้ หาคาราวานร้องนะ เขาก็ นั่นแหละผมก็เลยมา <laughs> มานึกถึงพี่คนเนี้ย แกชื่อพี่แฉ่ง ผมก็เลยเรียกแกว่าพี่แฉ่งคนกับควาย เหมือนเหมือนกับพี่ คุณลุงสมคิดสิงห์สง แกมีเพจของแกชื่อ สมคิดสิงห์สงคนกับควาย ผมติดตามแกอยู่ คือผมชอบคำนี้ไงผมก็เลยเอามา <laughs> เอามาใช้กับพี่แฉ่ง แกชื่อแฉ่งชาวบ้านชอบเสียงเพลงชอบรำวงครับเหมือนกัน ก็ ผมมาให้ดูบรรยากาศวันนี้ทางทางนู้นอ่ะฝนมันตกผ่านผมไปแล้วล่ะ ทางนู้นมืดๆ แต่อีกทางสว่างโล่ง นะ ทางนี้สว่าง ฝนมันเลยไปแล้ว ผมก็เลย กินข้าวกินอะไรแล้วมาเดินสูดอากาศวันนี้ไม่ค่อยมีรถด้วย ถนนโล่งเลย วันศุกร์นะครับ กันยายน ชั่วโมงเนี่ยไม่นาทีเนี่ยเอานาทีนี้ดีกว่าไม่มี ปกติมันจะวิ่งตลอดเลยไม่ขาดทั้งรถบรรทุกรถยนต์พาณิชย์อะไรต่างๆ สวัสดีนะครับวันศุกร์ครับขอให้ทุกคนมีความสุขสดชื่น สุขสมหวังครับ ถนนทอดยาวไกลเหมือนกับความหวังของคนเราครับ ไม่สิ้นสุด ขอบคุณครับสวัสดีครับ